หน่วยการเรียนรู้ค่านิยมไทย Ep.4 สาระการเรียนรู้ย่อย คนไทยมีมารยาทดีและมีความกตัญญู
ค่านิยมหลักคนไทย 12 ประการ หนึ่ง รักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ สอง ซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สาม กตัญญูพ่อแม่ สุดหัวใจ สี่ มุ่งใฝ่เล่าเรียน เพียรวิชา ห้า รักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หก ไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ด เรียนรู้อธิปไตยของประชา แปด รักษาวินัยกฎหมายไทย เก้า ปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10 ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ 11 ต้องเข้มแข็งทั้งกายใจ 12 ใจคิดอะไรให้ส่วนรวม
สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับครูปูกับครูหนิงนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องค่านิยมไทยนะคะเด็ก
ๆ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ค่านิยมของคนไทยสองเรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องที่หนึ่งก็คือการมีมารยาทที่ดีค่ะ และเรื่องที่สองก็คือ คนไทยเรานะคะ มีความกตัญญูด้วยค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักคนไทยที่มีมารยาทที่ดีกันก่อนนะคะ ค่ะ หนึ่งนะคะคือไม่พูดคุยเวลารับประทานอาหารค่ะเด็กๆ ค่ะ เวลาเรารับประทานอาหารนะคะ แล้วก็เราพูดคุยไปด้วยนะคะทำให้เศษอาหารนั้นกระเด็นนะคะทำให้เป็นที่น่ารังเกียจของผู้ที่ร่วมวงกินข้าวกับเรานะคะ ดังนั้นเวลาเรารับประทานอาหารเราไม่ควรพูดคุยกันค่ะเด็กๆ
ค่ะ สองนะคะ มารยาทที่ดีเราควรไม่ใส่หมวกเข้าไปในวัดนะคะ เพราะการใส่หมวกเข้าไปในวัดถือว่าเราไม่เคารพสถานที่นั่นเองค่ะ เพราะว่าวัดนะคะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวพุทธนะคะ เป็นที่อยู่อาศัยของพระสงฆ์นะคะ ผู้ถือศีลปฏิบัติธรรมนั่นเองค่ะเด็กๆ ดังนั้นเด็กๆเข้าวัดนะคะ จึงควรถอดหมวกออกนะคะ
ค่ะแล้วก็สามนะคะคือไม่นั่งขวางประตูหรือบันไดค่ะเด็กๆ ประตูบันไดนั้นเป็นที่ขึ้นลงของคนเรานะคะ เวลาเรานั่งขวางนะคะ อาจจะทำให้คนที่เดินขึ้นเดินลงนั้นลำบากหรือไม่สะดวกนะคะ แล้วก็อาจเกิดอุบัติเหตุล้มลงได้ค่ะเด็กๆ ถ้าเป็นมารยาทของคนไทยคือเขาไม่ให้นั่งกันค่ะเด็กๆ
ค่ะ ต่อไปนะคะอย่างที่สี่ก็คือไม่กินข้าวคาหม้อค่ะเด็กๆ การรับประทานข้าวที่อยู่ในหม้อนะคะ แสดงว่าเป็นคนมุมมามค่ะเด็กๆไม่สุภาพ เพราะหากเราทานข้าวไม่หมดนะคะ ก็จะทำให้ข้าวเนี่ยเหลือแล้วก็บูดเน่าเสียได้นะคะ ดังนั้นเราควรตักข้าวใส่จานนะคะ แล้วก็รับประทานให้เรียบร้อยค่ะเด็กๆ
ค่ะต่อไปนะคือไม่นั่งหรือนอนไขว่ห้างเวลามีแขกมาเที่ยวที่บ้านนะคะ คือเมื่อมีแขกมาเยือนที่บ้านหรือเรือนนะคะ เด็กๆ เจ้าของบ้านควรต้อนรับขับสู้ ไม่นั่งพักผ่อนตามสบายอารมณ์นะคะ อันแสดงถึงกิริยามารยาทที่ไม่เหมาะสมและไม่ควรค่ะเด็กๆ
ค่ะ ต่อไปนะคะ ที่6นะคะ ก็คือไม่ถ่มน้ำลายค่ะ คายน้ำมูกเวลากินข้าวนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะคะ มันเป็นมารยาทนะคะ เพราะว่าการที่เราทำแบบนั้นนะคะทำให้เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจนะคะ และก็เป็นเชื้อโรคไม่ควรเหมาะสมอย่างยิ่งเลยค่ะเด็กๆ
ค่ะแล้วก็สำรวมกิริยามารยาทเวลาฟังธรรมหรือฟังเทศน์นะคะ เด็กๆ เวลาเข้าวัดนะคะทำบุญฟังเทศน์หรือว่าฟังธรรมนั้นนะคะ เด็กๆควรสำรวมกิริยามารยาทให้ดีงามเหมาะสมนะคะ จะได้เป็นที่ชื่นชมของผู้ใหญ่ค่ะ
ค่ะ และสุดท้ายที่คุณครูจะฝากเด็กๆนะคะ ก็คือการเคารพผู้ใหญ่นั่นเองค่ะเด็กๆ มารยาทที่ดีคือการเคารพผู้ใหญ่นะคะ เป็นค่านิยมของคนไทยเรานะคะ
ค่ะ
นอกจากมารยาทที่ดีแล้วเด็กๆควรมีความกตัญญูด้วยใช่ไหมคะเด็กๆ
มันอยู่ด้วยนะ ใช่ค่ะ
ค่ะ เด็กๆลองไปฟังนิทานกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อค่ะ
ค่ะเราไปดูนิทานกันเลยค่ะเด็กๆ
เรื่องลูกแมวกตัญญู ครูสอนว่าเด็กควรมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ ครูและผู้ใหญ่ แมวน้อยนำคำสอนครูไปใช้จริง ด้วยการมีกตัญญูต่อคนทั่วไป แมวน้อยช่วยงานบ้านแม่เสมอ ช่วยพ่อรดน้ำต้นไม้ ปลูกผัก เทวดาเห็นความดีของแมวน้อย จึงเสกให้แมวน้อยจับหนูได้มากมาย แมวน้อยจึงมีอาหารให้พ่อแม่กินมากมาย และอยู่อย่างเป็นสุขสืบไป
ค่ะเด็กๆ จากที่เด็กๆ ได้ฟังนิทานไปแล้วนะคะ คนไทยของเรานะคะ นอกจากจะมีค่านิยมในเรื่องของมารยาทที่ดีแล้วนะคะ คนไทยของเรายังมีความกตัญญูด้วยค่ะเด็กๆ จากนิทานเรื่องลูกแมวกตัญญูนะคะ ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ เพราะว่าลูกแมวเนี่ยช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ และคนทั่วๆ ไปนะคะ แม้ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่ลูกแมวทำได้ อย่างเช่น รดน้ำผักช่วยคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าหาอาหารให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ถือเป็นความกตัญญูนะคะเด็กๆ
ค่ะวันนี้นะคะครูปูกับครูหนิงนะคะ ให้เด็กๆร่วมกิจกรรมโดยการ เรื่องมารยาทที่ดีนะคะ โดยการทำความเคารพผู้ใหญ่ แล้วก็ความกตัญญูนะคะ อย่างเช่นช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน หรือว่าช่วยพ่อแม่ทำอาหารก็ได้ค่ะเด็กๆ แล้วถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาใต้คลิปวิดีโอคุณครูนี้เลยนะคะ
ค่ะ เด็กๆ คะคุณครูทั้งสองนะคะ ขอฝากให้เด็กๆนะคะ ในเรื่องของมารยาทที่ดีและก็มีความกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย